ไปใส่เบ็ดนอนนากับพ่อเจอผีเป้าหลอนๆ EP 4 อ้นศิลปากับพ่อก็ได้เซามีแฮงจนเรียบร้อย ก็สิพากันไปยามเบ็ดรอบแรกเด้อพี่น้องเด้อ พ่ออ้นศิลปาก็ได้สะพายถือเหยื่อ เพราะว่าช่วงนี้ต้องเอาของหรือกระสังไปนำเด้อพี่น้องเด้อต้องเอาไปใส่ปลาพี่น้อง ผมก็เลยบ่ได้ถือเหยื่อเด้อพี่น้องเด้อ ผมก็ได้พายกระสังหรือของแหละพี่น้อง มันก็โดนแล้วก็จำบ่ได้ เอาเป็นกระสังดีกว่าเนาะ ผมก็ได้สะพายกระสังหรือถือกระสังให้พ่อผม พ่อผมก็ย่างออกหน้าย่างก่อน เตาะแตะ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  หลังแรกก็บ่มีหยังเกิดขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ พ่อผมก็เบิ่งเหยื่อในเบ็ดขี้เดียนน่ะ ก็ยังเหลืออยู่สงสัยปลาบ่ได้กินบ่เดิกก็ผ่านไปหลังสองหลังสามหลังสี่หลังห้าเรื่อยๆแล้วผ่านไปผ่านไปผ่านไป จนว่าน่าจะหลังที่10นิดๆพ่อผมก็ฮึฮึฮึพ่อผมว่าอ้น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 พ่อผมว่าเอียนใหญ่ลูกเอียนใหญ่อีหลิวพ่ออีหลิวพ่อกุลุมกุลุมกุลุมอยู่กอเขาน่ะคอยปลดออกเนาะพอเอียนแต่มันถือเขามันสิหมุนหลุมอุ้มเด้อพี่น้องเอียนเด้อมันถือเขามันถือเบ็ดเด้อมันจะหมุนในกอเขาเลยพอค่อยปลดค่อยปลดมันก็สิเหยาเบ็ดแล้วล่ะก็แฮงมันก็สิบ่หลายปานใดเพราะก็สิถือโดนเติบไปละแต่บางตัวก็บ่เหยาง่ายพี่น้องนะบางตัวเด้อแล้วแต่การดิ้นพร้อมก็จับได้แล้วนิ้วล็อกอย่างดีก่อนสิกัดเสียกก็ต้องให้ผมยื่นกระสังไปให้ก่อนบ่ทันได้กัดเสียกเด้พ่อก็เอากระสังมาเอากระสังมาพ่อมาเดกระสังให้ปึ๊บแล้วก็ยัดเอียนใส่แล้วก็เอาไฟแช็กลนเสียกเบ็ดเลยตัดเลยถิ่มใส่กระสังปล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 ังเรียบร้อยพี่น้องไปต่อตะแตะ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 ไปต่อไปต่อไปผ่านไปผ่านไป20 20 20 20 20กว่าหลัง20กว่าหลังผ่านไป20กว่าหลังได้เอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้วมีแต่เสียงตาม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 พอมาอ้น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 ลูกลูกลูกปลาตัวนี้ก็ดิ้นแห้งนี่เพิ่นว่าพ่อมาอีหลิวพ่อว่าโอ้ยมันปลาคอบ่พ่อก็แย่งไฟใส่แย่งใส่ไฟแล้วก็เมื่อเช้าในกอเขาแล้วพี่น้องเมื่อเช้าลุยลุยมันอย่างดี <laughs> นี่ซ่าเห็นเด้อันนี้ ปึ๊บปึ๊บ เห็นเด้อ พี่น้องซ้ำมีพี่น้องปลาคอสงสัยเป็นปลาคอเก่าพี่น้องโอ้หมานเลยพี่น้อง เอากระซังมากระซังมานะโอ้สมระบายลีตัวนี้พี่น้อง <laughs> สมมันดิ้นแห้งนี่ตัวพี่น้องโอ้กระซังอยู่ที่ยัดเขาหู้บ่ได้พี่น้องใหญ่หลายพี่น้อง กระซังมาซังดีแล้ว ยัดบัวซั่นยัดใส่เสียงดังบัวซั่น ผมฟ้าวปิดเลยแล้วฟ้าวยามมันเต้นว่ากระซังฟ้าวฟัว มีฝากระซังนะพี่น้องเป็นฝากระล่อนนะพี่น้องช่วงตะกี้ฝากระล่อนเฮ็ดได้พี่น้องเป็นฝากระซังเด้อพี่น้องเด้อ ไปต่อไปต่อไปต่อผ่านไปผ่านไปต่อแตะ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 ผ่านไปประมาณ40กว่าหลังได้ นะ โว้ยอ้น ปลาตัวนี้ตัวน้อยแห้งคุณวะ ปลายังนะพ่อ เดมามันซ้ำนี่ <laughs> ปลาเข็งครับพี่น้องปลาเข็ง <laughs> ปลดง่ายแล้วปลาเข็งติดติดติดเอาซังเอาซังมา วัยรุ่นเลยว่าซั่นดีซังจุ๊บ ก็เฝ้าปิด ปิดกระซังไปต่อไปต่อพี่น้องแตะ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  มาพอมา เงี้ยหลอนเงี้ยหลอนเงี้ยหลอน เสียบเนี่ยติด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  เรียบร้อยแตะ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  เริ่มหิวข้าวแล้วลูกเนาะมันน่ะพ่อว่าเริ่มหิวข้าวแล้ว เอ้ยไปนี่พ่อต้มปลาอีกนะพ่อเอ้ยต้มปลาเจ้าสิต้มยังไงเจ้าว่าซั่น อ๋อ หมูน้ำแล้วได้ปลาได้ปลาคอใหญ่กับเอียนล่ะ เอียนก็หลงบอกเด้อว่าโตส่ำใดเด้อก็สิโตพอเท่าๆล่ะเอียนนั่น ก็บ่ใหญ่ปานใดดอก ก็พอเท่า แตะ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 ไป มันผ่านไปโอ้90กว่าหลัง90กว่าหลัง กับบางตัวผมก็บ่ได้ ใส่ไว้ในวิดีโอพี่น้องว่าบางตัวก็คือว่าบางเที่ยก็ตัดคลิปไปเลยนะพี่น้อง บ่แม่นว่าได้ สิได้5ตัวก็สิว่า5ตัวพี่น้องบางเที่ยจังหวะเราบ่ได้เว้าก็มีพี่น้องเด้อจังหวะเราแบบผ่านๆไปเลยนะพี่น้อง ไปเว้าสู่ตอนก็พอดีแล้วพี่น้อง100คลิปก็จักสิจบบ่จบพี่น้องก็อย่าว่าเด้อพี่น้องเด้อ ก็ผ่านไป90กว่าหลัง ม่วนหาพี่น้องเอ้ย แล้วก็ พอก็เสียบเหยื่อไปอีกเปิด พอเขาอีกเสียบจึ๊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 บ หลายรอบก็หลังจึ๊บจึ๊บแล้วอีก4-5หลังสุด4-5หลังสุดท้ายพี่น้อง อ้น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 นะอ้นอ้นลูกลูกลูกนะ มาก็สั่งว่าเอาปลาดุกนะมาเอาปลาดุกใส่ปลาดุกนะ ปลาดุกนาโอ้ยพี่น้องแซ่บเลยปลาดุกนา หักยังหักยังแปะ แปะมา มันก็เอายังถิ่มใส่ในกระป๋องเพิ่นนั่นละป๋องขี้เดียนเพิ่นละจานคนเหยียบ ถิ่มใส่ในนาบ่ได้เดี๋ยวคนสิมาเหยียบไถนอกไถนาพี่น้องเป็นบาดทะยักบ่ได้พี่น้องต้องเก็บไปนำ ต้องเก็บไปถิ่มขยะบ้านเฮานำ เก็บใส่แล้วพี่น้องเงียงปลาดุก เอากระทั่งมาเอากระทั่งมาอ้นเดกระทั่ง ฟ้าปิด ปิดกระทั่ง เรียบร้อย โอ้ยแล้วพอดีลูกไปเฮา ย่างกลับ หม่องพักผ่อนเฮาหม่องพุ่นละข้างทางเฮาพุ่นละ พาย่างกลับแล้วตะแตะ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  โอ้ยฮอดจนได้ พอมาฮอดหม่องเซาเฮาแล้ว ไฟก็ที่ดังไว้ก็ บ่ทันดับดีปานใดดอก ผมก็ย่างไปหา กิ่งไม้งาไม้แถวนั้นละหม้องเก่านั่นละ หม้อง 5-6 เมตรนั่นละ 5-6 เมตรออกจากหม้องเฮานั่งนั่นละประมาณนั้นละ ก็บ่อยู่ใกล้ไม้ปานใด เผื่อลมมาเผื่อเฮาเผลอหลับ เผื่องาไม้สิทับเฮานะพี่น้องเฮาต้อง safety เจ้าของเด้อพี่น้องเฮาจะไปนอนทั่วทีปทั่วแดนครับนะ <coughs> พี่น้องก็ ฮอดไสล่ะ ฮอดมาเซามีแฮงเนาะสิมาต้มปลาสู่กินเด้อบัดเด้อ ผมกับพ่อผมก็สิมาต้มปลาแล้วก็สิกินข้าวอยู่หั่นล่ะ พี่น้องก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปพี่น้องเด้อ ผมสิไปหาเฮ็ดงานนะพี่น้อง ไปหาเฮ็ดงานก่อนมื้อนี้ฝนบ่ตกก็ต้องไปเฮ็ดงานอีกจักหน่อยก่อนเนาะพอได้ค่าน้ำมันมื้ออื่นพี่น้อง ขอบคุณการติดตามรับชมพี่น้องเด้ออย่าลืม EP 5 EP สุดท้ายพี่น้องเด้อคลิปหน้าเด้อสวัสดีครับผม